สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการอ่านข้อมูลจากแผนภูมิและกราฟอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับแผนภูมินะคะ จะเป็นแผนภูมิแท่ง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นรูปของกราฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากราฟกับแผนภูมิเนี่ยต่างกันยังไงและมีวิธีอ่านยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่แผนภูมินะคะ แผนภูมิคืออะไร แผนภูมิคือแผนที่เส้นหรือว่าตารางนะคะ ทำขึ้นเพื่อแสดงเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแผนภูมินะคะ จะเป็นแผนภูมิแท่ง ซึ่งแผนภูมิแท่งแต่ละแผนภูมินะคะ เขาก็จะกำหนดหัวข้อแตกต่างกันออกไปว่าต้องการที่จะสื่อถึงอะไรนั่นเอง ในตัวอย่างนี้จะเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับแสดงจำนวนคำ นักเรียนห้าคนนะคะที่อธิบายความหมายได้นั่นเอง ก็คือว่านักเรียนห้าคนนี้สามารถอธิบายความหมายของคำได้นั่นเอง อันนี้ก็จะมีคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้า ซึ่งแต่ละคนก็จะมีสีแผนภูมิแท่งที่แตกต่างกันออกไป ถ้าฝังเกี่ยวกับอ่ะลากยาวมาทางแนวนอนจะเป็นอ่ะนักเรียน ส่วนขึ้นไปข้างบนนะคะ จะเป็นจำนวนคำนะคะที่อ่านได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแผนภูมิเนี่ยอ่านข้อมูลได้ยังไงบ้างอ่ะแผนภูมิแท่งเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถอ่านข้อมูลได้ดังนี้ก็คือ คนที่หนึ่งเนี่ยอธิบายความหมายของคำถูกต้องจำนวน ยี่สิบห้า คำ ส่วนนักเรียนคนที่สองนะคะ อธิบายความหมายของคำถูกต้องจำนวน ยี่สิบเจ็ด คำ นักเรียนคนที่สาม อธิบายความหมายของคำถูกต้องจำนวน ยี่สิบสอง คำ นักเรียนคนที่สี่ อธิบายความหมายของคำถูกต้องจำนวน ยี่สิบหก คำ และนักเรียนคนที่ห้า อธิบายความหมายของคำถูกต้องจำนวน ยี่สิบ คำ ซึ่งนักเรียนที่อธิบายความหมายได้ถูกต้องมากที่สุดก็จะเป็นนักเรียนคนที่สอง รองลงมาเป็นนักเรียนคนที่สี่นะคะอ่ะแล้วก็นักเรียนคนที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบห้า คำอ่ะนักเรียนคนที่สามนะคะ ยี่สิบสอง คำ เป็นลำดับที่สี่ แล้วก็ลำดับสุดท้ายนักเรียนคนที่ห้า ยี่สิบ คำ ค่ะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแผนภูมิวงกลมนะคะ ซึ่งแผนภูมิวงกลมนะคะ ก็จะเป็นรูปวงกลม แล้วก็จะแบ่งปริมาณของช่องเนี่ยแตกต่างกันออกไปตามสัดส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ามีจำนวนเยอะก็จะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ อันนี้จะเป็นแผนภูมิวงกลมแสดงปริมาณการใช้เงินหนึ่งร้อยบาทของเด็กหญิงคณิตารักธรรมนะคะ ซึ่งเงินในหนึ่งร้อยบาทเขาก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนสิบห้าบาท ซื้ออาหารและเครื่องดื่มหกสิบบาท เก็บออมยี่สิบห้าบาทนะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าการใช้ซื้ออาหารและเครื่องดื่มนะคะ จะมีจำนวนมากกว่าในข้ออื่นๆ ทีนี้ลองมาตอบคำถามนะคะ จากข้อมูลในแผนภูมิวงกลม ข้อหนึ่งเขาบอกว่า อ่า เขาถามว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนกี่บาทนะคะ อุปกรณ์การเรียนก็คือสิบห้าบาท สอง เก็บออมได้กี่บาท เก็บออมก็คือยี่สิบห้าบาทนะคะ ตรงช่องสีม่วง สาม ซื้ออาหารและเครื่องดื่มกี่บาท ซื้ออาหารและเครื่องดื่มหกสิบบาทนะคะ ตรงช่องสีชมพู ข้อสี่ เก็บออมมากกว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนกี่บาทนะคะ ก็คือเอาจำนวนเก็บออมเนี่ยมาลบกับอุปกรณ์การเรียน ยี่สิบห้าลบสิบห้าก็เหลือสิบบาทนั่นเอง จะเห็นได้ว่าเงินที่เขาใช้นะคะ ซื้ออุปกรณ์อ่ะซื้ออาหารและเครื่องดื่มจะอ่ะเยอะกว่าเก็บออมแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียน ต่อไปกราฟ กราฟก็คือแผนภูมินะคะ ที่ใช้เส้นจุดหรือภาพนะคะ เป็นต้น เพื่อแสดงความเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรหนึ่ง เทียบกับความเปลี่ยนแปลงของตัวแปรอื่นนะคะ เพื่อนำเสนอให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งกราฟนะคะก็จะมีลักษณะเป็นตาราง อา ทีๆกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นอะไรคะ จุดตัดนะคะ จุดตัดของแต่ละค่า ซึ่งในกราฟเนี่ยก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ อ่า อย่างเช่นเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงิน เส้นสีแดงจะแทนหนังสือประเภทบันเทิงคดี ส่วนเส้นสีฟ้านะคะ จะแทนสารคดี อ่ะ แล้วก็จะมีเป็นไงคะ อ่า เส้นยาวมาแนวนอนจะเป็นปีการศึกษานะคะ ส่วนจำนวนนะคะ ให้นักเรียนจำว่าเวลาอ่านกราฟแผนภูมิหรือว่าอ่า อ่ะ เวลาอ่านแผนภูมิแท่งหรือว่ากราฟเนี่ย ส่วนที่มันเป็นค่านะคะ มันจะ อ่า พุ่งดิ่งขึ้นไปในแนวตรงนั่นนะคะ ก็คือ ยาวขึ้นไปข้างบนนั่นเอง อ่า ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกราฟนี้ก็จะคือกราฟที่แสดงจำนวนนักเรียนที่อ่านหนังสือในห้องสมุดนะคะ เทียบระหว่างอ่านหนังสือประเภทสารคดีกับบันเทิงคดี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้า สิบสี่ อันนี้ก็ค่อนข้างนานมาแล้วเนาะ กี่ปีเนี่ย เป็นสิบปีแล้ว อ่า จะเห็นว่าสีแดงแทนหนังสือประเภทบันเทิงคดี ส่วนสีฟ้า อ่า แทนหนังสือสารคดี จากสัดส่วนตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า อ่านหนังสือประเภทบันเทิงคดีเนี่ยมากกว่าสารคดี ทำไมถึงมากกว่า นักเรียนดูจุด อ่า อย่างเช่นปี สองห้าห้าศูนย์ เนี่ย อ่า สี สีอะไร สีฟ้าอยู่จุดตัดตรงระหว่าง สองร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ในปีเดียวกัน อ่านหนังสือบันเทิงคดีนะคะ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง ค่ะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ สารคดีนะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า อันนี้นะคะ เขาจะแทน อ่ะ ช่องทีละ สิบ นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ อ่ะ มาขึ้นมาก็จะเป็น สองร้อยหกสิบ อ่า แล้วก็จะเป็นปีตั้งแต่ ห้าสิบ ถึงปี ห้าสิบสี่ อ่า สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสี่ อ่า ทีนี้จากกราฟเมื่อกี้นะคะ เราก็จะอ่าน อ่า ข้อมูลได้นะคะ อย่างเช่น นักเรียนที่อ่านหนังสือประเภทบันเทิงคดี มีจำนวนมากกว่านักเรียนที่อ่านหนังสือ อ่า สารคดีทุกปี อ่า จากกราฟเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่า อ่านหนังสือที่เป็นบันเทิงคดีนะคะ จะอยู่ข้างบนสุดนั่นเอง ส่วนข้อสองนะคะ นักเรียนที่อ่านหนังสือประเภทบันเทิงคดีนะคะ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสี่ เนี่ย เพิ่มจาก สามร้อยห้าสิบ คนเป็น สี่ร้อยสามสิบ คน สาม นักเรียนที่อ่านหนังสือประเภทสารคดี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ คนเป็น สามร้อย คน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกราฟแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป .หก นะคะ ในช่วงเวลา หก ปี อ่ะ ในช่วงเวลา หก ปีก็คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไปถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง อ่ะ เรามาดู สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ จะมีจำนวนนักเรียนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่ที่ อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ คน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ ลดลงมาจากปี ห้าหนึ่ง ส่วน สองห้าห้าสาม นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ แล้วก็ สองห้าห้าสี่ จะอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบ นั่นเอง ทีนี้ลองมาดูนะคะ ถ้าเราจะตอบคำถามจากข้อมูลในกราฟนี้นะคะ เราจะตอบว่ายังไงบ้าง อ่ะ ข้อหนึ่งเขาถามว่า ปีพศสองห้าสี่เก้าเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีนักเรียนป .หก กี่คน อ่ะ นักเรียนก็มาดูตรงปีพศสองห้าสี่เก้านะ ไล่ขึ้นไปข้างบน มีนักเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบคน ต่อไปข้อสอง พศใดมีจำนวนนักเรียนลดลงและมีกี่คน อ่ะ ปีที่มีจำนวนจำนวนนักเรียนลดลงก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ลดลงมาเหลือกี่คน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ต่อไปข้อสาม สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนักเรียนมากกว่า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กี่คน อ่ะ นักเรียนก็เอา พศสองห้าห้าสาม นะคะ ก็คือ สองร้อยสามสิบ มาร่วมกับ พศสองห้าสี่เก้า ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ลองลบกัน ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนักเรียนลองไปบวกลบดูนะคะ ก็คือเอา สองห้า อ่า จำนวนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือ สองร้อยสามสิบ เนี่ย ลบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ในปี ห้าร้อยสี่สิบเก้า อ่ะ ลองไปลบดูนะคะว่าได้กี่คน อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้กันด้วย สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ